อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ว่างมาเรื่อยตอนนี้
จ้าว่างแล้วมอ
ครับว่างแล้วครับ
โอ้ยเป็นจังไดเนาะคือสิปังทุกงวดเนาะจ้าเนาะ
เอาอากาศบ่ตอนเนี้ย
ออกอากาศจะออกอากาศให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาโค้งสุดท้ายตัวได้ยินข่าวว่าทั้ง
ครับ
เพื่อนบ้านคือหมานแท้
โอ้ มีหลุดอยู่เมื่อวานกับเมื่อวานก่อนนี่หลุดสองมือติดกันเลย
โอ้ค่ะแต่ว่าก่อนๆนั่นก็หมานเนาะค่ะหมานสุขุสุคนสำหรับผู้ใดมักเพื่อนบ้านแม่นบ่จ้า
ครับผมก่อนก่อนนั่นโอ้แตกบึ้มบึ้มเลย
อืม
แตกแตกทั้งหมดเลยทั้งน้อยทั้งเล่าที่มีมีมือวานกับมือวานก่อนนี่แหละเออเงียบจ้อยเลย เกิดบ้าน
โอ้ จ้ากะเป็น
<laughs> พวกเขา หลุด
กะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะธรรมดาเนาะ
ครับผม ครับ
จ้ามื้อนี้จะมาฟันอ่าเลขล่างให้มันบ่ค่ะสำหรับโค้งสุดท้าย
ครับผมเอ่อมาฟันพร้อมแล้วก็มาย้ำอันตัวเก่าอีกพร้อมมาเนี่ย
โอ้ค่ะ
ตัวตัวเก่าข้างบนนี่ก็เป็นเก้าซีนี่แหละบ่เปลี่ยนแปลงไปใส่
ตัวเก่าเหมือนเดิม จ้า
ครับคือเก่าจะการเปลี่ยนก็เปลี่ยนหลักร้อย
จ้า
หลักร้อยหลักร้อยนี่บ่ได้เปลี่ยนขาดเลยเด้อคืออันเปลี่ยนกัน
โอ้เปลี่ยนกันคือ
หลักร้อย
กันไว้แมันบ่จ้า
ครับกันไว้ก็คือมีเลขกันไว้ก็หลักร้อยบ่คือมีแปดมีหกมีสองสองก็คือตัวเก่านะแต่หกนี่คืออันยันเลขเก้ามาตีลังกานะ
โอ้จ้าจ้า
เลขเก้ามันตีลังกาไอ้มัน ช่วงมันตีลังกาเนี่ยมันจะเขาจะ บ่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นจะได้คือกันเลขเก้ากับเลขหก
โอ
ยันมัน้ตีลังกา มาเป็นจากเก้าสี่มาเป็นหกสี่เนี่ยละก็เลยเออเอา
จ้า อืม
เอาเลขตัวนี้ยึดไว้สักหน่อย
จ้า
กันไว้
ค่ะ
ครับ
สำหรับเลขก็ยัง
นอกนั้นก็คือเก่าปกติ
จ้าสองเก้าสี่ก็ยังคือเก่าเนาะค่ะหางเดียวนี่
ครับสองเก้าสี่คือเก่าไอ้จะเลขที่กลับขึ้นที่กลับหัวกลับหางก็แล้วแต่เราสิกลับเอานะแล้วแต่สิมัก
ค่ะ
กลับมาเป็นเก้าสี่สองเก้าสองสี่หรือจะเป็นสองเก้าก็ได้ เพราะมันอยู่ในวงจรตัวเดียวกัน
อืม จ้า
จะเป็นสี่เก้าสองหรือสี่สองเก้าแล้วแต่สีเฮ็ดแล้วแต่สีเอานะแล้วแต่สีมัก
จ้า
แต่ที่แน่ๆก็คือตัวเดียวตัวเก้าเนี่ยนะมันจังบ่เปลือง
จ้า
คันว่าเปลี่ยนกับเปลี่ยนหลักร้อยเนี่ยนะหลักร้อยกับเปลี่ยนกันไว้สักน้อยกันมักสามตัวนะถ้าบ่มักสามตัวก็บ่ต้องไปเอามันบ่ต้องไปใส่ใจมันหลักร้อยนะ
จ้า ค่ะ จ้า
คันบ่มักสามตัวครับ
ค่ะ ตัวกัน
ก็ ข้าง ข้างล่างบ่ข้างล่างมานี่มา เสริมเสริมหน่อยนึงเด้อคือ มาตื่มหน่อยนึงก็คือหกสาม ข้างล่างนะ
จ้า ค่ะ
หกสามแล้วก็ไอ้ เจ็ดศูนย์
เจ็ด
นั่นแหละเพิ่มเติมมีแค่นั้นแหละ
จ้า
หกสามเจ็ดศูนย์ส่วนเลขที่ให้คลิปแรกนะก็คือคือเก่าน่ะ
ค่ะ
คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงไปไส
เก้าเก้า
ข้างล่างก็ได้
เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเนาะค่ะที่ให้มาตะต้องวดเนาะ
ครับ เอ่ออันคลิปก่อนให้ยังสั้นละแต่แต่อันอยู่คือเขาบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่หากอันมีเพิ่มเติมหน่อยนึงก็คือหกสาม
กับเจ็ดศูนย์
กับเจ็ดศูนย์อันนี้เพิ่มเติมหน่อยนึง
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้เฉพาะล่าง
เพิ่มเติมนี่คือกันไว้ซื่อๆถ้าเธอมันหลุดจากตัวพุ่นมันจะมาเข้าตัวพี่นะกันไว้นะ
อ๋อ ค่ะ สำหรับ
ครับ
สำหรับเลขบนนี่ก็ยังเหมือนเดิมคือสี่เก้าเก้าสี่หรือ
เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงแต่หลักร้อยซื่อๆ
เออหลักร้อยนี่สิเปลี่ยนตัวใดจ้ะมีมีให้กันไว้บ่
หลักร้อยก็คือ ก็มีมีแปด มีหกนะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแค่สองตัวนี่แหละแล้วแต่
เปะ จ้า
ขันมักนะขัน เอฟ ซี บ่มักก็บ่ต้องเอ่อก็ตัวเก่าละเอาสองคือคือเก่าน่ะกันบ่มักนะบ่มักหลักร้อยตัวนี้นะ
จ้า ค่ะ
แต่ขันมักก็เอาไปใส่ จะเป็นแปดเก้าสองก็ได้หรือเป็นแปดเก้าสี่ก็ได้แล้วแต่สิเอาหลักร้อยแต่
อื
ตัวเปลี่ยนแปลงนะอันนี้กันไว้กันไว้
ม ตัวกัน
ครับ
จ้า
กัน คือเอามาเพิ่มเติมมาเสริมซื่อๆ แต่อัน
อืม
อย่างอื่นน่ะคือเขาหมดทุกอย่าง
จ้า
ครับ
ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงยังเป็นตัวเดิมเล่นได้คือเก่าผู้ใดงบน้อยก็สี่เก้าเก้าสี่ก็ตามนั่นล่ะ
ครับก็สี่เก้าเก้าสี่ผู้ใดมีงบหลายก็เออเอาจากหลักร้อยมาเป็นหลักหน่วยน้ำก็ได้
อืม
หลักร้อยมาเป็นหลักหน่วยก็คือเก้าสองสองเก้าอย่างก็ว่าไป
อืม จ้า
สี่สองสองสี่ก็ว่ากันไปนะคือคือเอาจากหลักร้อยมาใส่
จ้าเล่นตัดเล่นเอา
คันว่า คันว่างบหลายนะคันงบน้อยก็บ่ต้องเอาเอาซ้ำที่ให้นะ
จ้า จ้า คือ
ครับเท่าใดก็ใส่ไปโลดเก้าสี่เด้ออยากใส่หลายเท่าใดก็ใส่ไป
ตัด อ๋อ
และอันข้างล่างก็คือกันข้างล่างน่ะ เจ็ดสองก็หกสามนี่อยากใส่หลายเท่าใดก็ใส่ไป
อืม
แต่ตัวอื่นเนี่ยก็เอาเพื่อเพื่อไว้ซื้อเอาไว้เบิ้งเหรียญม้วนๆก็คือเลขเบิ้ลนั่นน่ะ ไว้เบิ้งเหรียญโกโก้ไปซื้อๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะมักเลขเบิ้ลก็จัดเลขเบิ้ลเลยเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ดนี่แม่นบ่จ้า
ครับ
ที่ให้หนักแน่ก็คือหกสามกับเจ็ดสองเนาะจ้าเนาะ
ก็ ครับผม
จ้านอกนั้นก็กันติดไว้
เจ็ดสามเจ็ดสองเนี่ยก็ใส่ได้ ให้มันน้ำสำเนื้อได้ก็ได้
ค่ะ จ้าอืมค่ะค่ะ
ครับผม ก็ ก็ไอ้ขอให้สาวนาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้าสาธุเช่นกันกะ
ครับ ร่ำรวย
ค่ะ
ก็งวดนี้ก็ขอให้สมความปรารถนาไอ เอฟซี
จ้า
หมดทุกคนเลยกันว่านั่นก็มักจะจัดหลดอัดเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะขันพุท
คันบ่มักก็เอาน้อยๆเบาๆก็ได้กันบ่มักก็ได้
จ้า ค่ะจอบเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
ครับ ครับไป เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งมืดทุกคน
จ้า
อยู่ดีกินดีมีเงินใส่ตลอด ครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเช่นกันค่ะดูแลสุขภาพจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวบานาจะสรุปตัวเลขเนาะค่ะทั้งโค้งสุดท้ายทางออกระชายดำกทมเด้อจ้ะสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้าย ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงจ้าสำหรับเลขสามตัวบนยังบ่เปลี่ยนแปลงยังคงเหมือนเดิมไปที่สองเก้าสี่เด้อจ้ะ แต่ทางออกระชายดำเพิ่นบอกว่าให้ตัดเลยนำเด้อสาบานา แต่ว่าที่นักๆเน้นๆก็คือเก้าสี่สี่เก้าละจ้า ตัดเลนกะภายในนี่ล่ะค่ะสองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสองประมาณนั้นเด้อพี่น้อง ก็ดีได้อจ้าเลขเพิ่นบ่หลายหางให้จอบซ้อมเบิ่งเอา ถ้าผู้ด้วยทุนน้อยก็จัดไปเลยค่ะเก้าสี่สี่เก้าจ้า สำหรับเลขล่างอันนี้โค้งสุดท้ายเลขล่างเด้อค่ะเพิ่นให้เพิ่มมาสองหาง แต่เพิ่นบ่ให้ทิ้งให้ปะเลขเก้าที่เพิ่นให้มาเด้อจ้า เลขล่างเพิ่นเพิ่มมามีหกสามกับเจ็ดศูนย์จ้า เพิ่นให้เน้นไปที่หกสามเด้อจ้าตัวที่เพิ่นเพิ่มมานี่หกสามสามหกจัดหนักโลดเพิ่นว่า แต่เลขล่างที่เพิ่นให้มาตะตองวดเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดและเจ็ดสองอย่าทิ้งอย่าปะจ้าต่อยไว้จักหน่อยแน่สำหรับผู้มักเลขเบิ้ล เพิ่นให้นักเลขล่างเพิ่นหนักไปให้หนักไปที่หกสามและเจ็ดสองเด้อจ้ะ กันไว้ก็คือเจ็ดศูนย์ เก้าเก้าและเจ็ดเจ็ดจ้า บ่แน่บ่นอนเด้พี่น้อง เลขเบิ้ลอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ จอบซ้อมเบิ่งค่ะ ผู้ใดยังบ่มั่นใจในเลขออกกระชายดำ งวดนี้ให้จอบซ้อมเบิ่งเพิ่นก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง จอบเบิ่งแล้วค่อยตามเพิ่นงวดหน้าก็ได้จ้า สาบนาก็หยิบยกแนวทางตัวเลขเนาะค่ะที่น้อยหางที่สุดมาฝากมาตอน ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาจอบซ้อมละจ้า มาคลิปนี้อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้า ผู้ใดอยากได้แนวทางหรือว่าอยากได้ตัวเลขทางฟังเพื่อนบ้านก็สามารถโทรไปหาเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อสาบนาได้ให้เบอร์โทรไว้แล้วจ้าศูนย์ หก สาม หก ห้า ศูนย์ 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 สอง ถ้ามักทั้งเพื่อนบ้านก็สามารถโทรได้โดยตรงเลยจ้าคลิปนี้สาบนาจะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขูสุขุนเฮงปังดังรวยสุขูสุขุนเงินไหลกองทองไหลเข่าสาธุสาธุไปแล้วจ้าสวัสดี